สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาสตรอเบอรี่มิลค์แก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ไอ้ลิงตะโซก็รองลาวเขาฟันไว้ก่อนเขาฟันไว้ก่อน
จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าไหมเนี่ย
ไม่ต้องว่างเวิร์น้องแมวที่นี้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครบทุกตัวตามกำหนดและก็ซ้ำทุกปี
แต่ถ้าใครถูกสัตว์กัดหรือข่วนควรไปรับวัคซีนตามที่แพทย์กำหนด
หรือว่าใครที่เคยฉีดแล้วก็ควรปรึกษาแพทย์เพราะอาจจะมีวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ
ทำแพ้ก็ตะบ่าว
ไปแล้ว
รักสัตว์รักตัวเองอย่าลืมพาสัตว์เลี้ยงของคุณไปฉีดวัคซีนตามกำหนดนะคะ